น้องออกัสครับนี่เออชอบเกามากเลยครับ น้องออกัสครับอ่าเดี๋ยวจะเกาให้ครับ น้องออกัสชอบเกามากเลย หน้าตามูตู้มากครับดูครับน้องออกัส น้องออกัสค่ะ น้องออกัสเป็นทายาทของแม่ใบชานะครับนู่นคือแม่ใบชาครับ ครับ แม่ใบชากับพ่อ KF31 นะครับนี่ ถือว่าจ่ายลูกได้ดีมากครับ กระดูกกระเดี่ยวลำตัวความหนาความลึกถือว่า smooth ครับ สวยงามลงตัวมากเลยครับ โอเคครับโอเค โอเคครับเดี๋ยวเกาให้ครับเออเดี๋ยวเกาให้ครับ น้องออกัสครับเดี๋ยวเกาให้ครับ ดูแข้งขาเขาครับ ดูครับดูแข้งขาเขาครับ ดูครับความลึกความอะไร ถือว่าไม่ธรรมดาครับ น้องก็ชอบเกาครับผม อายุน่าจะ เข้าปีที่สองแล้วครับความสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกครับ คอหนาดีครับ หนังคอหนาดีครับ แล้วก็ลึกดีครับแล้วก็สัดส่วนสมส่วนดีครับ ความยาวความลึกรู้สึกว่าสมส่วนดีครับอ้าว เจ้านี่มากวนครับเอาไปครับไปครับไป เจ้านี่มากวนพี่ครับ ดูครับ นี่คือลูกชาย KF31 นะครับผม น้องออกัส ดูตูดเขาตั้งไหนครับ ดูหางเขาครับดูเครื่องเพศเขาครับ หางเริ่มเป็นใกล้จะเริ่มเป็นหางแย้หางจระเข้แล้วครับดูครับ จัดว่าเด็ดครับผม